ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารเหนือชื่อว่าร้านม่านเมืองนะคะ อยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองในหมู่บ้านสัมมากร เมื่อกี้เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยนะ
ใช่พนักงานเก่งมาก
เก่งมาก แล้วก็
<laughs> แต่ว่า
บอกอะไรมันก็ฟังไม่เข้าใจ
<laughs> ใช่
ใช่แล้วก็
เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้จิเข้าใจแต่ว่าแม่ก็ไม่เข้าใจ
ใช่แล้วก็มันก็เข้าใจนิดนึงว่าอ๋ออันนี้เข้าใจแบบว่า some keyword อะ เออ
<laughs> ใช่เลย
แล้วก็ดีดี
เออ
ดีดีมากเลยจีก็สั่งอาหารได้อย่างที่อยากจะสั่ง แล้วก็เขามีทั้งเมนูเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเขาจะมาแนะนำอย่างเมื่อกี้เนาะ
อืมใช่
อืม ไม่รู้ว่ามีร้านนี้ด้วย และจิสั่งหาเก่งๆมาก
อันนี้ก็ญี่ปุ่นบล็อกแนะนำร้านนี้
อืมอืมอืม
มีมิชลิน
เออเออใช่
ด้วยตัว
อันนี้มีมิชลินไกด์ได้
ปีนี้
michelin ไกด์ของปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ปีนี้
อืม
โอ้
น่ารักมากร้านน่ารัก
อืม เราคิดตรงอาหารหรือวะ
ใช่ เพราะว่าเราเพิ่งไปเชียงใหม่มา ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ต่อจากคลิปนี้เนาะ
ใช่
ต่อจากคลิปนี้นะคะ ปกติอะเราอาจจะไม่ค่อยกินผักที่เราไม่รู้จัก <laughs> อันนี้ first time ชื่อว่าเชียงดาผัดไข่
กินได้ไหม ผักนี้ได้ไหม
กินได้
<laughs> เทว่า
อ๋อไม่ค่อยชอบแต่ว่ากินได้
เทว่า <laughs>
ก็ว่าอร่อยนะ
ถ้าอร่อยกินได้
อืม ไข่อะอร่อย
เออ
เพราะว่าอันนี้ ชอบมาก เพิ่งไปลองกินที่เชียงใหม่มา
เรากินเออเรากินใช่ไหม
แกงฮังเล ใช่ใช่ อันนี้ชอบมาก แต่ว่าอันนี้ first time
อันนี้ก็อาหารเหรอ
อืม
อืม
อันนี้ก็มีในเมนูที่ร้านเพลินม่วนใจ แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ได้สั่ง <laughs> แต่ว่าที่นี่เขาเป็น
อ่า
recommend ไงเราก็เลยลองสั่งมา
<laughs> เออเออ
try
ใช่
น่าจะจานนี้ได้จีกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ <laughs> ใช่นะ
เราเราสั่งออเดิร์ฟเมือง แกงฮังเล
อืม
แล้วก็อันนี้ แล้วก็ข้าวซอยกับ หิว ไปรอทำรถตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ใช่
รถเสร็จเที่ยงครึ่ง
เออ
เกือบบ่ายโมง อ๋อลืม แต่ได้กินไหม เห็นปะ อืม อืม
อร่อยอย่างไรนะ
หมูมันแบบนุ่มๆอ่ะ
เออ
แล้วก็ taste อันเนี้ย เหมือนที่ควรเม่นจัดเลยรสชาติแบบเหนือมากๆเธอเม่นใจจำได้ไหม
อืม จะได้
ร้านที่เชียงใหม่
อืม
อร่อยมากรู้สึกว่าแบบ taste แบบอาหารเหนือมาก
อันนี้เผ็ดเหรอ
เผ็ดนิดนึงเผ็ดกว่าเหมือนเผ็ดกว่านู่นนิดนึงแล้วก็อันนี้ค่ะเพิ่งมาถึงออเดิร์ฟเมืองเป็นเซตแบบใหญ่มาก
นี่เหรอ โอ้ ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่เราไปกินที่เชียงใหม่
ใช่ใช่ น่ากินด้วย
ใช่มันก็จะ try ให้ในที่วิดีโอไปก่อน
โอเค
เริ่มจากหมูยอ
หมูยอพาส
ชิ้นใหญ่มาก อืม <laughs>
อร่อย
หมูยอเนี่ยเป็น favorite อาหารของแม่โกะอีกอย่างหนึ่งในจือรู้จัก <laughs> หมูยออร่อยนะคะหนึ่งนะ ไส้อั่ว
ใส่
อันนี้ใช่ ดูสีน่าจะเผ็ดอ่ะ
อืม
อืม
กินกับผัก
อร่อยมาก ไม่เผ็ดอ่ะ อืม พวกอันนี้ชิ้นใหญ่
อันนี้อะไรเนาะ
น่าจะเป็นพริกแล้วก็มีเหมือนหมูหรือไก่สับข้างใน
อืม
เดี๋ยวลอง
ไม่เคยเห็นอันนี้
อืม อันนี้ก็อร่อยเป็นพริกจริง
โอ้
ๆแต่ว่าไม่เผ็ดเลยอร่อยมาก อืม
คิดถึงเชียงใหม่ไหม
คิดถึงมาก ถ้าใครคิดถึงเชียงใหม่เหมือนเรานะคะรอ subscribe รอไว้นะเพราะว่า อี พีหน้าเราจะพาไปเที่ยวเชียงใหม่กันแบบจุกๆห้าวันสี่คืน
ใช่ น่าจะโปรซาวน่านะ
อืมพอพอ อร่อยมากเลยอ่ะ
โอเค
ให้ช่างวิดีโอไปก่อนนะไม่ขอบคุณค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะไม่ผมชอบอันนี้แบบทุกที่เลยอ่ะร้านไหนก็ชอบ
อืม น้ำพริก
อืม
อร่อยที่สุดเหรอ
อืม
อยากซื้อกลับบ้าน
อร่อยแบบ อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยทั้งหมด
อืมจริงๆ โอ้โห
โอ้กินผักเหรอไม่ใช่ที่กินไข่กับ
ตอนแรกอะ กินไข่ ตอนแรกอะเราอะ
เออ
หิวมากใช่ปะ
ใช่
แล้วเราก็จะชวนในจิไปกินบุฟเฟ่ต์จะไม่มาร้านนี้
เพนินซูล่า
อืม
เราคุยไป
แต่ถ้าไม่มานะน่าจะแบบเสียใจมาก
อืมเพราะว่าตอนเช้าเราไปโตโยต้าเดี๋ยว
อืมอืม
เช็ค
แล้วก็ใกล้ๆที่นี่เนาะ
อืม
อืมอร่อยทุกอย่างเลยอยากกินเยอะๆข้าวซอยหมูโอ้ยกลิ่นหอมมาก
เราปกติสั่งข้าวซอยไก่เนาะ
ใช่แต่ไม่โกะจริงๆชอบข้าวซอยหมู
ชอบ หมูมากกว่า
อืมนี่
<laughs> เล็กๆจ้า
ใช่จัดไปน่ากินมากเลยอ่ะมันแบบหอมมาก
อืม
ได้กินไหมอืมดีอย่างนี้เลยแต่ว่ารู้สึกเผ็ดๆแบบได้กลิ่น pepper เยอะ
อืม
ๆนี่ก็ดูหมูสิ My goodness ต้องใช้มืออ่ะอืมดีอืมอยากกินใช่ไหม
<laughs> อยากกินอยาก try
ใครได้อร่อยอร่อย
โอเคที่ว่าเป็ดเป็ดนะ
แต่ว่าเออแต่ว่ารู้สึกเผ็ดๆได้จีอาจจะเผ็ดนิดนึง
โอเค